สบายดีสบายดีทุกคนเนาะอ่ะมื้อนี้เนาะนาจะมาแชร์เทคนิคดีๆเนาะเกี่ยวกับการสร้างทีมเนาะนําเสื้อว่าอ่ะหลายๆคนเนาะอาจจะสร้างทีมเํากลังสร้างทีมขายครื่ออนไลน์สร้างทีมอีอย่างก็แล้วแต่นะสร้างทีมอ่าเทรดสร้างทีมอีย่างก็แต่เป็นคอมมูนิตี้หรือเป็นกลุ่มหนึ่งเนาะนามีวิธีการเนาะรือว่าการสร้างทีมเนาะ ให้ประสบผลสําเร็จหรือว่าให้ปังได้นะพลังอ่าเขาต้องก็ชอบจคำว่าออทีมก่อนเนาะทีมอ่าก่อนจะเป็นทีมเวิร์กได้ต้องอาศัยความสมัครคีมีเป้าหมายในนําจิตนาใจนำมือเดียวกันเนาะอ่ะนำจะบอกเคล็ดลับในการสร้างทีมเนาะก่อนจะบอกเนาะทุกคนกดใจและก็กดติดตามเป็นกําลังใจให้นาแน่เนาะอ่ะนำจะเอาหลายๆอย่างมาแซนเนาะเพราะว่าการสอนกันอย่างเาห้องมันเต็มเนาะ,ะท่านก็ ทางติ๊กต็อกหรือว่า youtube ตัวนี้นําจากเป็นสองทางในการสร้างทีมนะครับทุกทุกคนนะวิธีสร้างทีมที่จะประสบความสําเร็จหนึ่งเนาะเ <c oughs> จ้าต้องให้อ่าความมั่นคงกับทีมของเจ้าได้เนะึ่ยจากทีหนึ่งเลยที่สัมพันธ์ที่สองเนาะเจ้าต้องให้ส่งเสริมเนาะเจ้าต้องให้ใจส่งเสริมลูกทีม นะให้ไปในกทีมหรือว่าให้ทีมของตนเองแต่ละคนอนะ่ะไปในทางที่กระเจ้าอยากไปไปในทางที่กระเจ้าถนัดนะสามท <c oughs> ับฟังเนาะทับฟังปัญหาของทุกคนปัญหาของทีมให้กําลังใจเนาะในการสร้างทีมพอทับฟังปัญหาช่วยกระเจ้าแก้ไขปัญหาเนาะสี่เนาะสี่สี่ตัวนี้คือสิ่งที่สาคัญที่สุดเลยเนาะทุกคนเนาะสี่เนาะเราจะต้อง หักทีมเนาะทุกๆคนในทีมให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้ทุกๆคนสามัคคีกันอ่าให้เขาจะอ่าบอแม่วอาโอเคให้ของเฮตดเปลือกอย่าเฮาให้คิดสบายเฮาสร้างให้กระเจ้าเขาเข้ามาแล้วเขาจะเห็นตั้งไดให้คนที่เขามานั้นให้กับเจ้าสร้างอะไรครับได้สร้างเม็ดเงินได้เขาต้องสอนเขาต้องปั้นให้เขาเก่งอันนั้นเนาะตอนนี้คือสิ่งสําคัญที่สุดเฮาต้องสพอร์ตกับเจ้าเฮาต้องจับมือกับเจ้าเห็ุในเบื้องต้นเฮาต้องสอนเฮาต้องเหตุเพราะว่าอย่าง ทีมยาวยาคนที่กระเจ้ายังโเป็นจับมาเข้ามาปุ๊บแจกระเจ้าเฮ็ดเลยแน่นอนเนาะกระเจ้าเฮ็ดบอเป็นฉะนั้นเฮาต้องจับมือกระเจ้าเฮ็ดสอนกระเจ้าเห็ดทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดเนาะสั้นทีมคือพลังทีมใหญ่ที่สุดทีมคือตลาดเนาะซันเฮาเข้ามามีทีมทุกอย่างประสบผลสําเร็จแน่นอนทุกคนเนาะใครที่กําลังสร้างทีมอยู่เฮาต้องเข้าใจเข้ามาทีมก่อนเฮาต้องหักทีมคือกระตุกของเฮา เ่าได้แล้วโบแมนเขาเสียเาเบิรเท่าต้องเอาสิ่งที่เขาได้มาลายได้ที่เขาได้มาแบ่งสัดส่วนให้ทีม1นจนสบอกครึ่งหนึงบอกเนาะเพราะว่าอย่างทีมคือคนที่พักดันเขาให้มีลิปนี้ได้ฉะนั้นเนาะนำขอฝากใครที่กําลังสร้างทีมอยู่มีปัญหาอย่างคอมเมนต์เข้ามากันทางอิกตอบกี้เนาะ